ใครที่มีอาการเวียนหัวอยู่บ่อยๆ ถึงจะไม่มาก แต่ว่าเป็นอยู่บ่อยๆ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพราะมันอาจจะเป็นสัญญาณบอกว่าเลือดที่ขึ้นไปเลี้ยงสมองน่ะไม่พออยู่ก็ได้นะ ที่ตั้งแต่บริเวณต้นคอของเรานะคะ จะมีหลอดเลือดสำคัญที่วิ่งนำส่งสารอาหารไปเลี้ยงสมองให้กับเราค่ะ แต่ด้วยที่เราอายุมากขึ้นค่ะ หลอดเลือดของเราเนี่ยจะมีผนังที่หนาขึ้นทำให้มันขาดความยืดหยุ่นรวมถึงการไหลเวียนนั้นแย่ลงไปอีกด้วย ที่จากภาพสแกนสมองเนี่ยก็จะทำให้เราเห็นชัดเลยค่ะ ของเด็กเนี่ยจะเป็นสีแดงเกือบทั้งหมดใช่ไหมคะ สื่อถึงการไหลเวียนที่มาก แต่ของผู้ใหญ่เนี่ยมันจางลงไปเยอะมากก็คือการไหลเวียนนั้นมันน้อยลงไปนั่นเอง ที่ปัญหาการไหลเวียนที่น้อยลงนี้เนี่ยยังสัมพันธ์กับปัญหาทางด้านสมองที่มักจะพบมากในผู้ใหญ่แต่ก็สามารถที่จะพบได้ในช่วงอายุ สามสิบ ปีได้เหมือนกันนะคะแต่ข่าวดีก็คือเราสามารถที่จะเริ่มต้นดูแลตัวเองได้จากสารสกัดจากธรรมชาตินั่นก็คือใบแปะก๊วยได้เลยค่ะ โดยที่เขาเนี่ยมีงานวิจัยค่ะว่าสามารถที่จะดูแลในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดได้ รวมถึงการไหลเวียนของเลือดบริเวณคอที่จะส่งสารอาหารไปเลี้ยงสมองให้กับเรานั่นเองค่ะ และเลือกใช้สารสกัดคุณภาพของแบรนด์ Harris Ginkgo ตัวนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาผลิตแล้วก็นำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์เลยนะ หนึ่ง เม็ดของเขาเนี่ยจะให้สารสำคัญเทียบเท่ากับใบแปะก๊วยแห้งถึง ห้าสิบ เท่าเลยค่ะ เราทานแค่วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดหลังทานอาหารทุกๆวันได้เลย และอย่าลืมทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ด้วยนะ ดูแลสุขภาพจากภายในแล้วมาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันค่ะ กับวิทยาศาสตร์ร่างกาย